เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมแหมวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Tower of Fantasy นะครับผม วันนี้เราก็จะมาเปิดน้อง cobalt b นะครับ เอ่อตัว เอส อาร์ ที่โดนบูลลี่เยอะที่สุดในเกมนะครับผม <laughs> น่าสงสารน้องเหลือเกินนะครับผมแหม ผมก็จะมาเปิดน้อง cobalt b นะครับเอาให้ได้สามดาวไม่รู้จะได้หรือเปล่านะผมมีอยู่เท่าไหร่วะเนี่ยนี่นิวเคลียสดำห้าเอ้ยหมื่นห้าแล้วก็มีไอ้เพชรเพชรแดงเนี่ยอ่ะไว้เปิด เอส อาร์ อยู่สี่สิบสี่อันนะ อ๋อใครที่สำหรับใครที่เล่นอ่า iOS นะครับผมก็สามารถกดเข้าไปรับเอ่อนิวเคลียสดำตัวนี้นะฮะ นี่ตัวนี้ หนึ่งพัน นะครับผมไปกดรับได้เลยนะครับผม แล้วก็วันนี้เราก็จะมาเปิดน้อง cobalt b กันนะไม่รู้ไม่รู้จะได้สามดาวหรือเปล่านะ ส่วนไอการเติมนี้ผมเติม Battle Pass เอ่อเท่าไหร่นะ ห้าเก้าเก้าเอ่อห้าเก้าเก้าของ Battle Pass รอบที่แล้วแล้วก็เติมรายเดือนหนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะสายประหยัดนะครับผม เราเน้นสายประหยัดนะครับเปิดเท่าที่ได้นะครับผมนี่ เราก็มาลองเปิดกันเลยแล้วกันไม่พูดเยอะมา น้อง cobalt b นะฮะไม่รู้จะได้สามดาวหรือเปล่าภาวนาให้ผมด้วย <laughs> ไปแล้วครับ ไม่รู้จะ หลุด rate หรือเปล่านะ ขอให้ไม่หลุด rate เถอะ ผมกดข้ามมันแล้วกันนี่ ดูดิ ได้ไหม โอเคยังไม่มา ขาดอีกเท่าไหร่วะ เอ่อไม่รู้อะขาดอีกยี่สิบ ยี่สิบแปด เปิดอีกสองรอบ อย่าหลุดเลยน้องโคบอล เฮ้ย อะไรวะ อีกรอบนึง ใช่ไหม อีกสองรอบดิ แปดสิบนี่หว่าการันตี ดูจากทรงแล้วไม่น่าจะได้นะสามดาว <laughs> อ๋ออีกรอบนึง อย่าหลุดนะลูก เดี๋ยวดิผมต้อง เออเปิดไปเลยแล้วกัน โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาไหมวะ ต้องมาดิ กดข้ามได้ไหม กดข้ามเลยแล้วกันเสียวจัง เฮ้ย ไม่เอา โอ้ยมาแล้วจ้า น้องโคบอลน้องโคบอล ดูดิ นี่เราได้มาแล้วหน้าดาวหนึ่งโอ้นี่อาวุธที่ผมใส่นะฮะทีมไฟฟ้าอันเก่า <laughs> เอ่อสมุลคำสมุลคำ ไหนดูดิ ที่จริงมันก็เข้าตั้งนานแล้วนะ นี่พอปลดล็อกสามดาวดูฮะโอ้โห skin น้องเท่มากน้องโคบเบ แหมทีมไฟนี่มันโลลี่จริงๆเลย <laughs> ดูดิดวงผมแม่งอะไรก็ไม่รู้ดูดิเปิดได้แต่แบบอะไรวะเนี่ยดูอาวุธนะผมให้ดูอาวุธ ดูสิ เนี่ยเปิดได้แต่แบบ ทีมอื่นอะดูดิทีมไฟทีมน้ำแข็งผมไม่เปิด ตู้ฟิกนะแต่ว่าพอไม่ได้เล่นทีมน้ำแข็งแต่ดูดิเปิดได้น้ำแข็งได้แบบโหดร้ายมากเลยอะไรวะเนี่ย แต่ผมมาเปิดนิมิซิสนะปลดแค่หนึ่งดาวพอ อ่ะไปต่อเลยแล้วกัน ไม่รู้มันจะพอหรือเปล่านะผมกะจะเปิดตรงนี้ให้ได้ร้อยยี่สิบด้วย เอาไปกันต่อเลย โอ้ยเฮ้ยทำไมมันเก้าร้อยวะ มันลดราคาเหรอ เออช่างมันแล้วกัน ใช้คิดตามเก้าร้อยเพื่อหกอันอ๋อเรามีอยู่สี่อันโอ้แม่งหลอนแล้วผมเฮ้ยเฮ้ยได้เหรอ อะไรอะ เมื่อกี้ผมเห็นเห็นว่ะเมื่อกี้มันขึ้นตรงเนี้ย มาแล้ว เฮ้ยไม่มาวะ <laughs> ผมตื่นเต้นไปเองนะโทษด้วยครับผมทุกคน <laughs> ไป สามดาวน้องต้องมา สามดาวน้องต้องมาวะ หรือว่าผมได้แค่ดาวเดียววะ อะไรอ่ะ นี่ขาดอีกเท่าไหร่วะ ผมจะซื้อตรงนี้ เศษเศษเศษของน้องโอเคช่างมันแล้วกันผมเปิดไปเลย ใครที่เล่นทีมไฟนี้ก็ต้องคิดคำนวณหน่อยนะครับผม เพราะเดี๋ยวน้องรูบี้น้องรูบี้นะเขาน่าจะ confirm มาแล้วน้องรูบี้จะเข้ามาอีก แต่ผมคิดว่า รูบี้ผมไม่รู้นะ ว่ามัน มันจะเหมือนเซิร์ฟจีนหรือเปล่า แต่อาจจะบางส่วนนะผมว่าบางส่วนน่าจะเหมือน ผมก็ยืนยันไม่ได้หรอก เพราะมันเป็นเราอ้างอิงจากเซิร์ฟจีนผมเห็นหลาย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 คนนะครับผมอ้างอิงจากเซิร์ฟจีนเยอะมาก เราก็ ไว้ใจไม่ได้นะ global นี่ผมไว้ใจไม่ได้เลยจริงๆหักหักเหลี่ยมโหดมาก global เฮ้ยน้องไม่มาเลยเหรออะไรวะ ต้องการันตีเลยเหรอ เฮ้ยแต่ผมอยากเปิดว่ะ เอาไงวะ แล้วเศษตรงนี้มันจะเป็นร้อยสามสิบสามเนี่ย เออเอาให้ครบเลยแล้วกัน เฮ้ยมันจะได้สองดาวเหรอ เฮ้ยแต่ไหนๆมันก็จะสามดาวแล้วนะทุกคน ขอเถอะ ขอเถอะรอบนี้จริงๆเอามา นี่ถ้าผมดวงนี้นี่เปิดได้สองตัวนี่แหลมเลยนะ ดูดิได้ไหมเอ้ยมาว่ะ เอ้ยอย่าหลุดนะเว้ยไม่หลุดเลทนะเว้ย เอ้าหลุดไปแล้วหนึ่ง <laughs> ดูดิทุกคนอะไรวะ ทำไมวะ โอ้โห ใจร้ายมาก อะไรอ่ะ โอ้ยผมไม่ได้เมอร์เร็วดูดิมันได้แต่ทีมมันแข็งอะเป็นไรวะเนี่ย มีครบทุกทีมเลยยกเว้นทีมไฟดูดิมีแต่คิงทีตัวเดียวเองแล้วคิงนี่ผมเปิดกล่องเด็กกับเปิดไอ เศษร้อยยี่สิบนะ นอกนั้นไม่มีเลยทีมไฟดูดินี่ผมอะไรวะเนี่ย ดวงไม่ค่อยดีกับทีมไฟเลยนะ แม่งทีมอื่นไม่มีครบหมดเลยโอ้โหผมเซ็งมาก ดูดีแล้วเหลือสี่พันหนึ่งด้วย เอาผมก็ต้องซื้อละ เอาซื้อน้องเอาไปดาวหนึ่ง โอ้โห ดวงมันจะอะไรขนาดนั้นน่ะ เชื่อแล้วแม่จ๋า <laughs> เดี๋ยวผมขออนุญาตอัปเกรดก่อนนะได้น้องแค่ดาวเดียวเองว่ะ มันไม่พออ่ะ ผมมีอยู่สี่พันหนึ่งอ่ะเก็บไว้แล้วกันเก็บให้น้องรูบี้ที่จริงผมต้องไปเปิดในตรงนี้อีกนะ map map ใหม่เนี่ย แต่ผมยังไม่เปิดเลย ไม่รู้จะได้ครบอย่างเพชรเม็ดแดงผมก็เปิดน่าจะได้ ซี หนึ่งนี่แหละ ไม่เปิดละ เพราะผมงบมีอยู่แค่นี้โอเคเดี๋ยวเราลองไปรีวิวน้องกันหน่อย ได้มาตั้งดาวหนึ่งโหดีใจจังเลย <laughs> นี่แหละครับสายประหยัดนะแล้วเราไปดูน้องกันเลย มานี่เราได้อัปเกรดอ่าน้อง cobalt b ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมแหมตังหมดเลยนะฮะโอ้โหดูดิ โอ้เซ็งเลยเนี่ยผมก็มีอยู่ประมาณเนี้ย เดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนตัวนี้เป็นอ่า อันนี้นะ ชิโร่น่าจะเปลี่ยนนะรู้สึก แต่ผมก็ทำได้ประมาณนี้คร่าวๆนะนี่คืองบสายที่รันทดที่สุดนะฮะ <laughs> เดี๋ยวดิ แล้วรู้สึกว่าเอ่อ damage มันจะเบาอ่ะทีมไฟฟ้าที่ผมทำไว้ด้วยนะ แต่ก็ไม่เป็นไร ในเมื่อเรารักน้องแล้วเราก็ต้องทุ่มเททุ่มใจน้องไปนะฮะ ส่วน matrix ที่ผมใส่นะครับก็จะเป็นใส่แบบมั่วๆนะดูดิ ใส่เท่าที่มีอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาให้ดูนี่ตัวนี้ ก็เป็นซาเมียสองนะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็ใส่มั่วๆเอา ที่จริงผมจะใส่คิงนะแต่คิงใส่ให้ ไอ้คิงเลยนี่ไง คิงรวย <laughs> นี่ก็ใส่ให้คิงไปเลยนะ matrix ก็ประมาณนี้แหละไม่มีอะไรเยอะผม ไม่มีอะไรเยอะเลยดูดิ นี่ขาดโคโค่อีกอันเดียวโอ้เซ็งเลย โอเคเดี๋ยวเราลองไปยิงมอนดูกัน ว่ามันจะแรงแค่ไหนน้อง cobalt b ยิงหนึ่งนัดก่อนเออเออ โอ้โห เอ้ยแรงอยู่นะมันต้องยิงกระโดดใช่ไหมโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห เท่มากน้องเท่โคตรไหนแดดยิงดูดิโอ้ โอ้ย แรงนะเนี่ย เฮ้ยยิงแรงทุกคน สองนัด เดี้ยงเลย ไหนๆผมขอชาร์จยิงดูดิ โอ้โหชาร์จ กี่หลอดวะเนี่ยห้าหลอดทำไมมันเยอะเยอะจัง ยิงไกลๆ แต่เนาะโอ้โหตายเลยเหรอ เอ้ยหรือว่า map มันนี้เกินไปวะเดี๋ยวผมลองไปลงดันดูนะ แมวแมวแมวเดี๋ยวผมย้าย map ก่อน ลงร้อยชั้นดีกว่า มายาดึกดามบาน น้องจะโหดขนาดไหนลองไปดู โอเคนี่เราเข้ามาในดันร้อยชั้นแล้วนะ เอ้าผมลืมจัด relic ว่ะเออช่างมันแล้วกัน เดี๋ยวเราก็เอาเท่าที่มีนะ มาเรามาเล่นน้องกันเลย ดูดิจะโหดแค่ไหน ไอ้นี้ร้อยอยู่ที่เราอยู่ชั้นสองร้อยสิบเอ็ดนะ ลองดูน้องดูดิ เห็นว่าค่า shatter นี่เยอะมากเลยนะของน้อง แต่ไม่รู้จะเยอะหรือเปล่าดอกทาแรกปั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 กโอ้โห เอ้ย เจ๋งอยู่นะ เป็นเล่นไป แต่ไม่มีค่าชาร์จอะดิ ก็ใช้ใครนะ ผมลืม <laughs> นิมิซิสนี่แหละยิง ดู ulti โอ้ย ulti น้อง เฮ้ย แรงอยู่นะทุกคน เป็นเล่นไป แต่เขาบอกว่าตัวนี้ต้อง dash ยิงนะ ใช่ไหมอ่า มันนะยิงไง มันนะปลุกผี พี่บ่าว พี่บ่าว โอ้ย อะไรอะพี่บ่าวทำอะไรผมไม่ได้เลยโอ้ทำไมน้องโหดจังเลย โอ้ยโคตรโหดเลย เดี๋ยวเดี๋ยว slow ก่อน เอ้ย เจ๋งอยู่นะ เป็นเล่นไปทุกคน ดูดิ ใครบูลลี่น้องบอกมาโห เฮ้ย ก็แต่โคตรไว ใครบูลลี่น้องบอกมา โอ้ย นี่ขนาดดาวเดียวเนี่ยทุกคน เฮ้ย อะไรอ่ะ โกงไปหรือเปล่า รวบก่อน รวบก่อน กินรวบ หัวเฮ้ย ทำไมไม่รวบวะ สอง สาม <laughs> นี่ผมรวบมาดิ เอ้ย ต้องอย่างนี้เลย น้องยิง น้องยิง เดี๋ยว เปลี่ยนเป็นน้องก่อน น้อง น้องรัก นักร้อง เอ้ย น้อง cobalt b ยิงแรงเนี่ยทุกคน ดูดิ อย่ามาบูลลี่น้อง ไม่เอา นี่ไง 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 บูลลี่น้องเหรอ ยิงเลย บังอาจ บังอาจบูลลี่น้อง ใครบังอาจ บังอาจบูลลี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย มันจะหมดเวลา เฮ้ย เอาว่ะทุกคน ทีมไฟต้องเปิดว่ะ ไม่เปิดไม่ได้นะ จริงๆ อันนี้ผมพูดจริง ไม่ได้โม้เลย น้องยิงแรงมากทุกคน ดูดิ โอ้โห เกาะคือแบบ วัดเลยเกาะแบบ อืมตีเกาะแรงมากทุกคนโอ้อวยแล้ว อวยแล้ว ไม่รู้จะอวยยังไงแล้ว นี่ไงยิงแดดยิง แดดยิง แดดยิง เอาหมดแล้ว <laughs> เอ้ย ผ่านเฉย เฮ้ย ผ่านได้ไงวะ ถือว่าเล่นแล้วก็ผ่านเลยนะผม ความรู้สึกผม ไม่ได้น่าอุ้ย แรงจังวะเอ้ย นี่ขนาดชาร์จไม่เต็ม ถือว่าโอเคครับผม น้อง cobalt b นะฮะ ใครชอบก็เปิดนะครับผม ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องเปิดนะฮะ ย้ายตู้ไปได้เลย ไปเปิดรูบี้ทีเดียวใครที่แบบ เอ้ย น้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ผมก็เปิดเก็บไว้นะ คือรอ rerun ตู้ เผื่อน้องจะเข้ามานะครับผม แต่จีนผมไม่แน่นะ ไม่แน่ใจว่ามัน rerun หรือเปล่า น่าจะ rerun ไปแล้วนะ ของพวกนี้ เออ จีนรู้สึกจะ rerun ไปแล้วนะ ผมจำไม่ผิด แต่ผมไม่ได้เล่นเซิร์ฟจีนไง ผมเล่น global ก็คืออิงจาก global เอ้ยจีนได้นิดๆหน่อยๆแหละ แต่คือ global มันหักหักมุมพวกเราไปแล้วไง ดูดิ จากอะไรนะ จากค่าทำลายเชสเตอร์ ค่าทำลายเกาะของน้องเป็น B นะ ถ้าผมจำไม่ผิดของเซิร์ฟจีนมันเปลี่ยนมาเป็น S ถือว่าโอเคนะ รูบี้ตู้หน้าผมว่าน่าจะทำมาเป็นตัวชาร์จนะ ก็ไม่น่าเกลียด อืม แต่ทีมไฟนี้ก็จะแบบ อยากให้สุดจริงๆก็ต้องแบบมีงบหน่อยอ่ะเอาจริงมีงบหน่อย แต่คือผมก็ได้เท่านี้แหละ ได้เท่าที่งบจำกัดอ่ะ เออ ได้เท่านี้ผมก็โอเคแล้ว ชื่นใจแล้วดูดีได้น้องมา โอเคสำหรับวันนี้ก็ไว้เจอกันนะครับผมสำหรับการรีวิวจบกันเพียงเท่านี้นะฮะ น้องต้องลาไปก่อนแล้วนะครับผมนี่ไงใครมาบูลลี่น้องยิงน้องยิงเลยยิงเลย <laughs> โอเคไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมตอนวันนี้ก็เจอกันครับ สวัสดีครับ